สวัสดีค่ะ นี่ คลิปนี้คือคลิป จะมาบอกโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นดีๆให้กับเพื่อนๆที่ชอบในงานถักนะคะ ที่โอใส่อยู่นี่คือมาลัยคล้องคอนะคะคล้องคอ อ่า ตัวนี้คือเป็นของคอนาคนะคะ นี่เป็นงานถักจริงใส่จริงนะคะ มีลูกค้าสั่งนะคะ โอก็ได้จัดทำขึ้น แล้วก็นี่เห็นไหมคะ ดอกรักเสมือนจริงนะคะ แล้วก็ลายผัง มีให้ด้วยในห้องเรียน คือมีสอนนะคะ มีสอน ก็คือว่าตอนนี้มีใส่ให้ดู อ่า พวงกำลังพอเหมาะเลยเห็นไหมคะ นี่ ก็ คือจะมาบอกว่า เปิดสอนนะคะ เปิดสอนถักพวงมาลัย พวงมาลัยคล้องคอ พวงมาลัยคล้องคอ ถ้าเราลดสเกลลงให้เป็น พวงมาลัยแขวนหน้ารถก็พวงเล็กๆได้นะคะ หรือไม่ก็เราก็ ทำเป็น มาลัยโซ่ เป็นมาลัยบ่าวสาวอีกนะคะ ก็คือมีสอนในห้องห้องเรียนค่ะ สอนถักพวงมาลัยดอกพุดห้าอินหนึ่งนะคะ ก็สอนถักพวงมาลัยดอกพุดนี้ก็จะมีนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตวาง แขวนไว้กับ ฝากไว้กับหุ่นก่อนนะคะ ก็พวงห้องเรียนพวงถักพวงมาลัยดอกพุดเนี้ย จะสอน ห้า ห้าวิชาชีพก็คือ มีสอนถักพวงมาลัย พวงมาลัยกร พวงมาลัยบ่าวสาว พวงมาลัยนาคเนี่ยค่ะ แล้วก็พานพุ่มแล้วล่ม แล้วก็เรามีผังแพทย์ให้อีกอีกมากมายนะคะ ที่โอเขียนให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดขนาดเล็ก นะคะ ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลาง กลางลงมาอีก อ่า ก็หรือว่า S M M L เอ้ย พูดผิดไป S ก็คือไซส์เล็ก เอ่อ พวง พวงเล็กนะคะ ขนาดสามนิ้ว M ก็คือไซส์นี้ L นี่นะคะ ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่ นะคะ ก็คือไซส์ใหญ่นี้จะทำไว้ ทำพวงมาลัยถวายพระพรนี่ พี่ก็มองเห็นลายได้ได้ทั้งทุกด้านนะคะ รอบด้านเลย เนี่ย แต่ลายผังตัวนี้คล้ายๆกัน ตัวนี้จะเป็น สีแดงนะคะ ตัวนี้โทนสีแดง ค่ะ ก็ห้องนี้ค่าสมัครเรียน แปดร้อย นะคะ ตอนนี้จะให้ถึงสิ้นเดือนนี้ พอหลังจาก เอ่อเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะคะ ก็จะอยู่ในราคา พันห้าร้อย ค่ะ ห้องนี้ห้องใหญ่ก็คือก็จะมีเรียนพวงมาลัยกร ก็คือเนี่ยค่ะ พวงมาลัยดอกมะลิ พวงมาลัยดอกพุด ก็ เอ่อพวงมาลัยคล้องคอนี่ก็จะ มีทั้งพวงมาลัยนาคอ่ามาลัยกลมเนี่ยนะคะ มาลัยกลมสองชายเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวงมาลัยบ่าวสาว พวงมาลัยบ่าวสาวเอ่อมีผังแพทให้ด้วยนะคะ มากมายที่ จัดเขียนขึ้นให้นะคะในห้องนี้ แล้วก็จะมีสอนถักพันพุ่ม แล้วก็สอนถัก ล่มนะคะ ก็คือจะค่อยๆสอนไปทีละอย่าง คืออ่า คือเสร็จจากพวงมาลัยกรก็เป็นพวงมาลัยคล้องคอเนาะ แล้วก็จะมีพันพุ่มพันพุ่มแล้วก็ล่มอ่ะก็จบจบจบคอร์สห้องเรียนนี้ แต่แค่จบนะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบเออเพิ่มเติมตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าอาจจะมี คือมันจะมีโอ้น่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ห้องนี้ก็จะยังไม่ปิด คือจะสอนไปตลอดเลย แล้วก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับแพทเพื่อให้สวยงามและสมจริงที่สุด คือ ร้านนี้เน้นแบบ ให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ให้ดูเหมือนธรรมชาติมากที่สุด คือเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็ก็เลยพยายามเลือก ไหม แล้วก็เข็มให้ให้แบบว่า ให้เหมาะกับงานแต่ละงาน แล้วก็ ห้องนี้เนี่ยจะพิเศษมากกว่าห้องอื่น คือได้เรียนเยอะแยะมากเลย อย่างพวงมาลัยกรนี้นะคะ จะไม่จบแค่อุบะจำปีจำปานะคะ ก็ยังจะมีอุบะดอกขา แล้วก็จะเป็นอุบะดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบแบบนี้ ดอกกุหลาบตูมอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ย นะคะ สวยไหม ดอกกุหลาบตูมโอเอาไว้ใส่อุบะสวยมาก ตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่สีฟ้าเหมาะกับมา วันแม่เลยค่ะ แล้วก็จะมีนี่เห็นไหมคะ ดอกดาวเรือง นี่นี่ก็จะทำอุบะดาวเรืองนะคะ ก็ในห้องนี้ จะคุ้มมาก คุ้มที่สุดเลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเรียนนะคะ เรียนงานถักอาชีพ อาชีพถักงานโครเชต์นี้ ก็คือเราจะเรียนออนไลน์กัน เรียนในกลุ่มนี้ออนไลน์กัน ไม่เข้าใจก็ถามได้ ก็โอ้ก็คือจะสอนแล้วก็ตอบคำถาม ให้เพื่อนๆได้ถักเป็น พอถักเป็นก็จะต้องถักให้สวย พอถักให้สวยก็คือ step ของโอนี่คือ แล้วก็ให้ไวนะคะ ไวอะไรวัน ไวต่อเหตุ ไว ไวต่อออเดอร์ที่เราจะทำส่งเนี้ยค่ะ เพราะช่วงนี้ก็คือ season วันแม่เราก็ต้องเออ ทำถักพวงมาลัยให้กับวันแม่เนาะ ไหว้แม่แล้วก็ อา อาจจะมี ออเดอร์จากเพื่อนๆที่บอกเออเขาเห็นโพสต์เราเออเออเราถักได้ อยากจะมีพวงมาลัยให้แม่อะไรเงี้ยก็สั่งเราก็มีรายได้สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจที่จะมี ถักขายก็จะกลายเป็นถักขายเพราะมีรายได้ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็จะมีความสุขนะคะความสุขกับผลงานที่ เพื่อนเพื่อนในกลุ่มเฟซในชอบผลงานของเราที่เราถักนะ ก็เหมือนกับโอที่โอมีความสุข ในการเอ่อ กับงานฝีมือตรงนี้ แล้วก็ได้พัฒนางานตัวเอง ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากว่าเราจะมี สอนถักพวงมาลัยนะ และเราก็ยังจะมีอุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆพี่ๆนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับผู้ที่ว่าไม่สามารถไปหาซื้อไหมหรืออุปกรณ์ถักได้โอก็จัดให้ได้เพราะว่า โอเข้าใจบางคนที่หาซื้อไม่ได้จริงๆก็เอออำนวยความสะดวกให้แต่ว่าก็เราก็จะจัดจัดไม่เยอะคือ จัดเซตไม่เยอะ คือไม่ได้ตุนเยอะน่ะเพราะว่ามันก็ต้อง ถ้าจะตุนเยอะบางทีมันก็ทุนเราอาจจะไปจมอยู่ตรงนั้นก็ได้เนาะบางทีเขาเออ อาจจะไม่ซื้อกับเราอาจจะไปซื้อกับที่อื่นนะ ก็เลยบอกว่าตรงนี้ไว้ ค่ะนอกจากว่า จะมีงานไอ้ถักพวงมาลัยแล้วเนาะก็ยังจะมี นี่ที่ร้านเรานะคะ มีทำเข็ม มีทำเข็มด้ามแป้งดินนะคะน่ารักน่ารัก นะคะจำหน่ายด้วย ถ้าสั่งเป็นด้ามก็ด้ามละเจ็ดสิบบาทสำหรับเบอร์เล็กแต่สำหรับหัวสองมิล ขึ้นไปนะคะก็จะอยู่ที่ในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะถ้าสั่งเป็นเซตจะคุ้มมากเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยโอเซตละพันก็ได้ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะเข็มเซต หนึ่งพัน บาทถ้วนส่งฟรี ได้ทั้งหมดสิบสี่ด้ามสิบสี่เบอร์เลยนะคะรีบกันมาเลยนะคะโอ คราวนี้ตอนนั้นโอแถมช้อนคราวนี้โอจะให้เป็นเซตสิบสี่ด้ามสิบสี่เบอร์เลยอขอแค่อีก สิบชุด โอทำแค่สิบชุดพอแล้วโอก็คง พักไว้ก่อน เน้นงานสอนอย่างเดียวทีนี้จะ ส่งงานให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนงานปั้น ต่อนะคะก็แค่ช่วงเดียวค่ะ <laughs> ช่วงเดียว เพราะว่า ขอพักด้วย แล้วส่งงานให้กับเพื่อนๆที่เขาสมัครเรียนงานปั้นด้ามช้อนด้ามเข็มอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากจะเรียนก็ได้นะคะมาคุยกันได้ แค่หมื่นเดียวเองหมื่นเดียวเองก็ได้อุปกรณ์ปั้นด้วยได้เรียนทำแม่พิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ทำแม่พิมพ์ขายได้ด้วยทำเข็มทำของชำร่วยอะไรเยอะแยะ แค่หมื่นหนึ่งเนี่ยแล้วให้อุปกรณ์ไปทำด้วยนะคะ เออแล้วตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเหมาเรียนโอ้ยังครึ่งราคาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าหลังจากเดือนนี้ไปไม่แน่นะคะอาจจะปรับราคาขึ้นเพราะตอนนี้เอ่อโอ้หยุดที่ หกพัน เนาะแต่ว่าให้เหมาเรียนเนี่ยคิดแค่ครึ่งราคาพอ แค่ สามพัน สามพัน บาทนี้ได้ ได้แพทหกเล่มได้เข็ม เซตหัวเล็กแปดเบอร์แปดด้ามนี่หนึ่งเซตเลยนะคะเลือกเลือกเลือกตัวตุ๊กตาได้เองเลยตามชอบนะคะคุ้มคุ้มมากเลยค่ะห้องนี้แทบจะได้ฟรีเอ้ยโปรโมชั่นนี้แทบจะได้ฟรีด้วยซ้ำไปเพราะเราให้เยอะให้เยอะจริงๆ ก็คืออยากให้เรียนอยากให้มีรายได้กันตรงนี้นะคะ อยากอยากให้ อยากให้คนมาสนใจและเข้าใจงานถักงานฝีมือเยอะขึ้นด้วยนะคะ ถึงได้ทำได้ถูกจัดได้ถูก เรียนถูกอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งล่วงหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องทำตามคิวตามยอดโอนใครโอนก่อนทำก่อน หลังโอนภายในห้าวันนะคะเราก็จะจัดส่งเข็มให้คุณหรืออาจจะช้ากว่านั้นเพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วเนาะบางทีตัวโอเอง ปั้นเข็มแล้วเอาไปตากก็ลืม เพราะว่าทำงานเพลินไปหน่อยข้างในฝนตกไม่รู้เรื่องก็เละหมดเหมือนกันอะไรเราก็ต้องทำใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนิดนึงนะคะช้าแต่ว่า จะทำให้งานออกมามีคุณภาพมากที่สุดก่อนที่จะส่งถึงมือนะคะ <laughs> ค่ะก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากฝากร้าน ร้อยรักษ์งานฝีมือด้วยนะคะ ตอนนี้ เริ่ม เริ่มที่จะมีเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจแล้วแรงผลักดันขึ้นเยอะ แล้วก็พัฒนาฝีมือ คิดค้น เทคนิคใหม่ๆมาให้กับเพื่อนๆนักเรียนในห้องนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ